คือชาเพลง
ซึ่งเขาได้มีการบอกใบ้
สีเดียวกับ
แบรนด์มาแล้ว คือมีสองแบรนด์ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าอันไหนจะ prelim final
อ่านไหมล่ะ
อยากรู้สี final ไหมคะ
วายเอาแล้วสี final แล้ว
ว้าย เอา final สีอะไรคะ
สีเดียวกับลิปที่สุดวันนี้
ม่วง
ม่วงเหรอ
เหมือนคนตายไม่ใช่
ม่วงเหรอ
สีแดงเหรอเนี่ย
สีคราม
ซูตี้บอกแล้วว่าอย่าใช้แป้ง หน้าลอย ให้มัน
ไปหินมามัน
พร้อมค่ะ
ไอ้
พร้อมตั้งนานแล้วค่ะเพราะแบบ
อะไร อยู่ก็ขำ
ทำรอเอาไปถ่ายภาพก่อนลูก
ใช่แล้วค่ะ
เอาถ่ายแล้วใช่ไหมถ่ายแล้ว เตรียมพร้อมคณะกรรมการกำลังเตรียมพร้อมนะคะ
ครั้งที่สองแล้วยังตื่นเต้นอยู่เหรอ
ตื่นเต้นเหรอ
หมายถึงโดนสับ
พกอีโต้มาไหม
คณะกรรมการมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายพกมา
พกอีโต้มา
พกอีโต้
สดใสร่าเริง happy มีความสุข
เป็นเรา
เป็นบ้า
เป็นไบโพล่า
เข้าหรือเป็นบ้า
วายห้องดำวันนี้นะคะ
แล้ว
ไม่ปกติ
ไม่ปกติแล้วเดี๋ยวพี่จะแอบดูไปเรื่อยๆแล้วก็จะแอบฟังแล้วก็มาบอก
หนูเห็นนะวันนี้พี่อุบ
ตลอดเวลา
up skill ใช้แก้วด้วยเหรอ
ใช่ซูตี้มาบอกพี่เอง
ชาวบ้าน
มันไม่ได้ยินนะ
ตัวอันนี้มันหนา
หรอ
หรอต้องบางเหรอ
แล้ว อ้าวแล้วปกติ ทางประตูได้ยินป่ะคะได้ยินแบบ
นิดนึง เป็น keyword ถ้าเขาเสียงดังอาจจะได้ยิน
ชัดเจนเลยไหมคะ หรออุ้ยมีเสียงดังด้วยมีขึ้นเสียงด้วยเหรอคะ
ใครอยาก มีขึ้นเสียงค่ะมีด่าคือแม่ปุ้ยตบจะชี้เลยก็มี
อุ้ย อุ้ยแรงมากเลยอะค่ะ
สาดเข่าไม่ใช่
ไม่วันนี้จะบอกว่าใครอยากได้ยินบอกแล้วพี่จะเอาไมค์ให้ชุดเตี้ยไปวางแต่โอนมาก่อน300,000
300,000 จะเก้ไปเสิร์ฟน้ำ
ให้ชุด
ไม่
แล้วทำไมหล่น
เตี้ยไปวางเลย
คูณ3ด้วยเพราะจะรับ 3 คน
เดี๋ยวจะให้ชุดเตี้ยเสิร์ฟน้ำ
ใครอยากฟังโอนมา900,000นะทุกคนเพราะว่าน่าจะต้องจ่ายกันหมดเลยตรงนี้
900,000 เลย ตอนนี้แหละ900คนช่วยกันหาร
ช่วยกันหาร
คนละพัน
คนละพัน
บอกตัวเอง
อุ้ย
ได้อยู่นะ
ได้
ว่าตื่นเต้นมั้ยหรือไม่ตื่นเต้นเลยเย็นนะ
ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วนะ
พอใกล้เข้ามาแล้วจริงๆ
ตื่นเต้นหรอก
พอมาคุยกับพี่ๆนี่แหละ
พออยู่หน้าห้องอ้าว เขาตื่นเต้นเพราะคุยกับเราแน่
อุ้ย
กรี๊ดเลยลูกไปหาไม่กรี๊ดเลย
เมื่อกี้ได้แบบมะม่วงไปแล้ว
ถูกตัวบิวเอ
บูท ละ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
เนจี
อุ้ยไม่ได้เอ็มร้อยไม่จำเป็นนะคะ
บัวซอ
ไม่จำเป็นเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนี้ดีแล้ว
ไม่จำเป็น
บอกว่า
ดีแล้ว
ที่หนูเผาหมอนไปนานละตอนนี้เผาที่นอนด้วย
เห่า เห่าละ
อีเรื่องคุณจะเผาบ้าง
แต่ตอนนี้ต้องการกาแฟมาก
อ้าว
จ้องละเครื่องเจอเลยเดี๋ยว
ให้จบก่อนให้จบ
ออกจากห้องดำ
ตอนนี้เรา
อันดับแรกเลยอยากบอกกับตัวเองก่อนว่าตอนนี้ยังไม่ไกลพอ เพราะว่าถ้าไกลจริงๆก็คือต้องมงถึงเรียกว่าไกลนะคะ
อุ้ยใจเต้นตุบตับแล้วอะ ไม่เพราะว่าคณะกรรมการ
แต่ถ้าอยากบอกอะไรจริงๆกับตัวเองก็คงจะ
ทางกรรมการเยอะมาก
บอกว่าขอบคุณนะ
องค์ความรู้ประสบการณ์อะไรนึกออกไหมแล้วก็มีความแบบ
ขอบคุณร่างกายขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายที่
อุ้ยได้คุยกับ
อดทนมาให้ถึงทุกวันนี้ได้
ไหน พี่มิกมาเต้นอะไรแถวนี้อะคะ
แล้วก็ขอบคุณทัศนคติ ขอบคุณกำลังใจของตัวเองที่ทำให้เราสู้กับทุกๆวันได้อย่างมีสติที่สุดเลย
พี่โคกชื่อเต็มพี่โคกอะไรอ่ะ
อันนี้คือสิ่งสำคัญในชีวิตของทรายเลย
ชื่อเต็มแนะนำตัวพี่โคก
เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์กรรมการก่อนจูตี้เราไปก่อน
เกียวโคกนามสกุลอะไร นามสกุลนะ
เพราะว่าถ้าไม่มีร่างกายเราก็จะตาย
โคคาโคล่าของเด็กอู
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูสวยไหมในกล้อง
สวยมากโอปอลเลยบอกว่าเอาไม้ใส่กระเป๋ากางเกงไปเลย
ใช่จะได้ไม่เห็นหรือเปล่า
เกิด
ก็ไม่ได้ยินอยู่ดีใส่ไปในกระเป๋า
ไม่ได้ดีอุ้ย
ไม่ติดไม่ติดก็คือเอาเข้าไปก่อนแล้วหนูค่อยพาไป
ใช่ ก็เดี๋ยวค่อยโยนไป
มี brief ค่ะมี brief โอ้ถ้าหยิบผิดไมค์นี่เกมเลยนะ
ซึ่ง เลย
300,000เลยนะ ช่วยเช็คด้วยนะ
ได้ค่ะ
ไม่งั้นหารนะคะ
ว้าย
หารครึ่งนะคะ
โอปอลรับจบให้
สวัสดีค่ะ
โอปอลรับอยู่หรอ
หารครึ่งนะคะ ให้ feeling เหมือนตอนรับบทแอดมินเพจ Miss Universe Thailand เลย
นี่เขาบอกว่าทำไมมีเสียงนางงามแทรก อีกที่หนึ่ง
นี่ไง
ขออีกที่หนึ่งเลยเป็นเสียงนางงาม
หรือจะเป็นในห้องนั้น สลับไมค์เหรอ
มีเหรอครับเป็นแฟนไม่น่ามีนะ
หรอคะ หลังกล้องหรือเปล่า เขาหมายถึงหลังกล้องหรือเปล่า
เขาบอกเป็นเสียงผู้หญิง
แต่ตอนนี้หนูไม่
เสียงมุกเสียงฮาริ
อ๋อ ห้องมาจากห้องนู้นไงพี่ทาลีอยู่ห้องข้างๆ แต่เราไม่ได้ยินนะ
ใช่
คนเสียงเหมือนหรือเปล่า
แฟนๆดิฉันเริ่มกลัว
นางงามเสียงหวานกันทั้งนั้นค่ะ ก็อาจจะมีเข้าใจผมเข้าใจผิดกันบ้าง แต่ดูท่ายืนไลฟ์ของลูกสาวก่อน
แบบใหม่ ถ้ายืนไลฟ์
แบบสับ
ถ้าย้ายแบบใหม่
แบบสับ
อ้าว180ก็ต้องมีโยกอนุญาต
ตอนนี้กำลังถ่ายรูปคณะกรรมการอยู่นะ
ใช่แล้ว
รับปะอีสอาหารเที่ยง อุ๊ย อันนี้เลิศจังเลยอ่ะ การน้ำร้อน
ต้อง ร้อนแบบเอ็กซ์ตร้าประกันซ่ามาก
เออ มีความแบบ Turkish นิดนึงเนาะ
ชื่อ อาเร็วถูจีนี่จ๋าออกมา
จีนี่จ่าออกมา
ให้พรเราตาก่อนเข้าห้องดำ
สีม่วงเหรอ นี่มุม ถ่ายหนูไม่รู้สึกว่ามันจะติดหน้าหนูเลยอะ
สวยมาก
ติดเหรอ
ครบทุกองศา
ไม่ต้องทุกองค์ก็ได้ค่ะ บางองค์ก็อาจจะไม่รอด
บางคนก็อาจจะไม่มา
บางองค์ก็อาจจะ
ไม่มีทาง
อ๋อ
ไม่น่าจะมี ถ้าจะแทรกเข้ามาได้
ถือผิดด้าน อ๋อ เมื่อกี้เราไปปิดไมค์หรือจะมีเสียงพี่มุกอยู่ในนิ้วหนู
อ่ะ ฮะ
มีไมค์อยู่อีกที่หนึ่งพี่มุกเป็นจีนี่จ้ะแม่สวัสดีค่ะ
แบบใหม่ แบบใหม่ โอปอสวยมาก
แต่ท่าตอนเนี้ยไม่สวยเลย
ไม่ได้เลย อ่ะขึ้นก่อนนะ
นู่น
และ นี่แต่อยู่ไม่แต่ง ยังไงคะ
คนเดียวที่ฆ่านางงามได้
คนเดียวที่เรายอม จึงเกิน คุณแม่ สวยมากที่สุด
คนเดียวที่
ได้ค่ะอ้าวยืมตัวไปถ่ายรูปอีกแล้ว
อะไรคะอุ๊ย หนูยังไม่ต้องเข้าหรอ
ยังกรรมการยังเข้าไม่ครบ ยืมตัวไปถ่ายรูปอีกแล้วนะคะ